ปัญหาของที่นี่นะครับก็คืออุปกรณ์ภายในระบบมันมันเกิดอาการ fail นะครับที่ระบบเนี่ยมันจะใช้ในส่วนของไอ้ centrifugal pump ก็คือปัญหาก็คืออ่าพวกนี้จะขยะอุดตันในเส้นท่อจะจะเป็นปัญหาที่ที่หลักๆเลยในในในใช้กับปั๊มสูบ วันนี้เรามาอยู่ที่ โรงกำจัดขยะนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้เราจะมาสำรวจระบบบำบัดน้ำเสียนะครับว่าเราจะมีการเดินระบบแล้วก็นำเสนอข้อมูลในขั้นตอนยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็คือไล่จากระบบนะครับก็คือลงลงโรงกำจัดขยะเนี่ยเขาเขาจะเอาขยะ ทางเทศบาลมามาพักไว้ที่ที่โรงพักขยะก่อนนะครับทีนี้มันก็จะมีพวกน้ำเสียที่เกิดขึ้นมาพวกกาเบจนะครับพวกน้ำชาขยะมันก็จะไหลมารวมกันที่ที่บ่อสูบตัวนี้บ่อสูบตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการ ดักขยะเบื้องต้นก่อนแล้วครับก็จะมีปั๊ม ปั๊มใน submersible pump นะครับในการสูบไปผ่านระบบ skimmer ตัวนี้นะครับเพื่อ ที่จะในการคัดแยกขยะที่ผ่านมากับน้ำเสียออกก่อนนะครับคัดแยกออกก่อนนะครับตัวนี้ ตัวนี้ น้ำปั๊มสูบมามันก็จะมาผ่าน screening ตัวนี้นะครับก็จะมีภาชนะที่รองรับขยะที่มีการดักตะแกรงขยะตัวนี้ก็จะมามาผ่านภาชนะที่ที่รองรับ เศษขยะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวน้ำเสียนะครับก็จะคัดกรองมามาที่บ่อบ่อบ่อสูบตัวนี้นะครับบ่อสูบซ้ำปั๊มตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการสูบขึ้นไปหาถังบำบัดนะครับแต่ตัวนี้ก็คือเสียไปทั้งหมดแล้วครับเราจะมาทำการปรับปรุงแล้วก็ recheck design ในการปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียอีกอีกรอบหนึ่งว่าเราจะนำเสนอในส่วนของตัวระบบบำบัดต่อไปนะครับบ่อสูบตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการสูบน้ำเสียนะครับจาก screening ตัวนี้ลงมาก็จะผ่านตัวบ่อสูบนะครับสูบขึ้นถังไปเลยนะครับในส่วนของระบบบำบัดภายในถังเก่านะครับที่ที่ออกแบบไว้ตัวนี้ก็จะเป็นถังแยกกากขั้นต้นก่อนนะครับก็จะมี partition กั้นนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นบ่อปรับสภาพน้ำเสียนะครับตัวนี้ก็จะมีการเติมอากาศด้วยนะครับตัวนี้ครับเราก็จะมาไล่ step ปั๊มสองตัวตัวนี้จะเป็นปั๊ม อี คิว ปั๊มนะครับในการสูบเข้าไปสู่ระบบบำบัดอีกรอบหนึ่งนะครับระบบบำบัดถังใบที่สองนี่ก็จะเป็นถังแยกกากขั้นที่สองนะครับก็จะเป็นถังไร้อากาศนะครับตัวนี้ ผ่านตัว เส้นท่อตัวสูบเข้านะครับน้ำเสียเข้ามาแล้วก็ผ่านมาใบที่สองนะครับส่วนตัวใบใบที่สามเนี่ยก็จะเป็นถังเติมอากาศนะครับถังเติมอากาศขั้นที่หนึ่งนะครับก็จะมีท่อ overflow อยู่ฝั่งนู้นนะครับ overflow จากถังกรองไร้อากาศมาแล้วก็มาผ่านถังถังเติมอากาศขั้นที่หนึ่งนะครับเป็นถังใบที่สามถังใบที่สี่ก็จะเป็นถังเติมอากาศอีกขั้นขั้นที่สองนะครับก็จะมาผ่านถังใบที่สี่ ถังใบที่สี่ก็จะเป็นถังตกตะกอนร่วมด้วยนะครับที่มีในในระบบนะครับ ถังใบที่สี่เนี่ยก็จะเป็นถังตกตะกอนนะครับ ก็จะมีปั๊มตัวนี้นะครับปั๊มปั๊มสูบตะกอนย้อนกลับนะครับ โดยใช้ centrifugal pump นะครับปั๊มหอยโข่งในการสูบตะกอนเวียนกลับไปเลี้ยงเชื้อใหม่อีกรอบนึงนะครับ ส่วน excess sludge ที่มีการ ตกตะกอนก็จะไปถังใบที่ใบที่ห้าด้วยนะครับ ใบที่ห้าก็คือเป็น ถัง excess sludge เป็นถังย่อยตะกอนส่วนเกินนะครับผม ถังย่อยตะกอนส่วนที่ห้านะครับ ก็จะเป็นถังที่ตะกอนมันหมดอายุ ในการเลี้ยงเชื้อแล้วก็คือ excess sludge นะครับเขาจะมาพักตะกอนไว้ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าตะกอนส่วนเกินนะครับเขาก็จะไปลานตากตะกอนอีกรอบหนึ่งในการดูดตะกอนไปไปลานตากตะกอนนะครับ ส่วนก็จะมีถ้าสูบตะกอนมาแล้วมันเต็มก็จะมีท่อ overflow ไหลออกจากถังนะครับ ถังทุกถังเนี่ยมันจะมีวาล์วนะครับ เชื่อมกันทั้งหมดทุกถังเลย ถ้าเป็นระบบเก่านะครับโอเค ปัญหาของที่นี่นะครับก็คืออุปกรณ์ภายในระบบมันมันเกิดอาการ fail นะครับที่ระบบเนี่ยมันจะใช้ในส่วนของไอ้ centrifugal pump ก็คือปัญหาก็คืออ่าพวกนี้จะขยะอุดตันในเส้นท่อจะจะเป็นปัญหาที่ที่หลักๆเลยในในในใช้กับปั๊มสูบคือเราจะแก้ปัญหาโดยใช้ submersible pump ที่เป็นปั๊มจุ่มภายในถังเลยนะครับลดอาการของปัญหาของเรื่องขยะติดที่ตัวปั๊มนะครับ aerator ตัวเติมอากาศก็จะไม่เสียงดังด้วยอ่าเกิดอ่ารักษาอุณหภูมิของตัวปั๊มไม่ให้ปั๊มมอเตอร์มันร้อนเกินไปนะครับ ตัวนี้ที่เราจะปรับปรุงแก้ไขระบบ อี พี ต่อไปเราจะมาพบกับ ในในส่วนของงานปรับปรุงระบบว่าระบบของเรามันจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ คุณภาพน้ำเสียก็จะเป็นไปตามคุณภาพการออกแบบเลยในการ recheck design นะครับ เราเก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาข้อมูลนี้ไป recheck design แล้วก็ recheck design เสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำการติดตั้งนะครับ ระบบให้เป็นระบบที่ complete เลย complete mix อ่าแล้วว่าน้ำออกมาให้ได้ตามคุณภาพที่กฎหมายกำหนดครับผม หลังจากเราปรับปรุงระบบนะครับ จะมาอ่า recheck ผลอ่าว่าผลที่ออกแบบมาแล้วเป็นยังไง พบกันอีก อี พี หน้าครับผม